ปลาตัวตัวเป็นไง จี้ใส่ไฟกันมันจวดจวด มันกัดบ่
มันดัดกันไหม
กัดไหมยังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูมันกัดไหมมันแห้ง
ตัวใหญ่เนาะ มันบ่มีบอลแบบห่างมันขึ้นมันบ่ขึ้นมาได้
เห็นไหม ไม่มันดึงอ่ะมันดึงอ่ะดึงเอาแล้วไหม
อ๋อดูมันขาดได้นี่
มันดึงค่อยไป
เดขาดเลยเดนี่ยังเนาะ
สาดเลย
เอามา เอามามา
มันทาเอาไหมค่อยบอกป้ามัน ค่อยป้ามาครบแล้วนะนี่
มันบ่ออกมาได้มี
ดึงเอาไหมสีสุดแล้วนี่ดิ
ดึงมันก็ขาดเลยนี่
นี่สีสุดแล้วนี่ นี่
อ้าตะ ตายตาย
ตัวสันนี้เนี่ย กัดไหมกัด
โอ้โหกัดขาดเลย